รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดระยอง ประจำเดือนมกราคม 2568 เศรษฐกิจจังหวัดในเดือนมกราคม 2568 บ่งชี้เศรษฐกิจจังหวัดระยองมีสัญญาณขยายตัวจากเดือนเดียวกันของปีก่อน พิจารณาจากด้านอุปทานหรือการผลิต ขยายตัวเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน สะท้อนจากภาคเกษตรกรรม ขยายตัวร้อยละ 23.1 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน จากปริมาณผลผลิตยางพารา สับปะรด และมันสำปะหลังขยายตัว ด้านปศุสัตว์ ไก่เนื้อและสุกรขยายตัว ภาคอุตสาหกรรม ขยายตัวร้อยละ 1.1 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน จากทุนจดทะเบียนของอุตสาหกรรม และจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมขยายตัว ภาคบริการ ขยายตัวร้อยละ 13.6 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน ตามรายได้จากการท่องเที่ยว จำนวนนักท่องเที่ยว อัตราการเข้าพักโรงแรม รายได้จากการขายส่งและขายปลีก และรายได้จากการขนส่งขยายตัว ด้านอุปสงค์หรือการใช้จ่าย ขยายตัวเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน สะท้อนจากการบริโภคภาคเอกชน ขยายตัวร้อยละ 8.2 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน จากภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บได้ และปริมาณรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ขยายตัว การลงทุนภาคเอกชน ขยายตัวร้อยละ 8.2 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน ตามปริมาณสินเชื่อเพื่อการลงทุน และปริมาณพื้นที่ได้รับอนุญาตให้ก่อสร้างรวมขยายตัว การใช้จ่ายภาครัฐ ขยายตัวร้อยละ 42.8 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน โดยเป็นผลจากการเบิกจ่ายรายจ่ายประจำภาครัฐ มีจำนวน 494.9 ล้านบาท ขยายตัวร้อยละ 16.6 และรายจ่ายลงทุนภาครัฐ มีจำนวน 538.4 ล้านบาท ขยายตัวร้อยละ 103.1 ด้านการค้าระหว่างประเทศ หดตัวร้อยละ -4.4 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน จากมูลค่าการนำเข้า และมูลค่าการส่งออกผ่านด่านศุลกากรหดตัว ด้านรายได้เกษตรกรในจังหวัดระยอง ขยายตัวร้อยละ 42.1 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน เนื่องจากปริมาณผลผลิต และราคาผลผลิตสินค้าเกษตรเพิ่มขึ้น ด้านการเงิน สภาพคล่องในระบบสถาบันการเงิน มีการขยายตัวของปริมาณเงินฝาก และปริมาณสินเชื่อ โดยปริมาณเงินฝากรวม ขยายตัวร้อยละ 2.6 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน ส่วนปริมาณสินเชื่อรวม ขยายตัวร้อยละ 1.8 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน เสถียรภาพเศรษฐกิจ พบว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปของจังหวัดระยอง ในเดือนมกราคม 2568 อยู่ที่ร้อยละ 1.0 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน เนื่องจากดัชนีหมวดอาหารและเครื่องดื่ม และดัชนีหมวดอื่น ๆ เพิ่มสูงขึ้น ด้านการจ้างงาน ในเดือนมกราคม 2568 ขยายตัวร้อยละ 2.0 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน